เพราะนอร์โคปิ้งอาการก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับ ห้าเกมไม่ชนะใครเลยครับ ส่วนผู้มาเยือนฮะก็มีอยู่เจ็ดคะแนนครับ อาการก็ฟ้องอยู่แล้วครับว่าแย่ขนาดไหนฮะ ออกนอกบ้านนี่หนัก สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานนี้ที่ทางเราให้ไปใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลประกอบการนะคะสรุปผลคู่ที่หนึ่งนะครับ ทางเราให้ไปกับมอลบี้นะครับ จบเกมมอลบี้ชนะ เอ ไอ เค ไปได้สองประตูต่อศูนย์ตามคาดนะครับ ใครที่ตามเรามาก็ยินดีด้วยนะครับ ยิ้มหวานกันไปนะคะสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สองครับ ทางเราจัดให้ไปกับ เอช เจ เค เฮลซิงกิจบเกมครับ เฮลซิงกิชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับ คู่นี้ตรงเป้าเข้าวินไปอีกนะฮะ แถมเราให้ติดสูงทำงานไปด้วยนะครับ มาทั้งสองทางครับ ใครตามเรามาก็หวานเจี๊ยบ ยินดีด้วยนะครับสำหรับคู่นี้สรุปผลคู่ที่สามครับ ทางเราให้ลุยไปกับ อีเวสเทมเบเร่จบเกมครับ อีเวสเทมเบเร่ชนะจาโร่เจ้าถิ่นไปได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ขยับขึ้นจากฝูงชั่วคราวส่วนเรา สายลุ้นสายเชียร์ก็ยกเจ้ากันไปนะครับ ไม่ได้ไม่เสียฮะ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สี่ครับ ทางเราจัดให้ไปกับมิดทิแลนด์ดินแดนศิวิไลนะครับ เป็นแมตช์แรกของการเล่น ในลีกเดนมาร์กนะฮะสำหรับฤดูกาลนี้จบเกมไม่มาตามนัดครับ จบไปอย่างสนุกฮะสามประตูต่อสามครับ ตีโจทย์ไม่แตกแต่ทางเราให้ตีสูงไปด้วยครับคู่นี้ใครติดสูงไปก็ยิ้มหวานรับทรัพย์รับประทานกันไปนะครับ จบไปแล้วสำหรับเมื่อวานนะครับ วันนี้คืนนี้ยังมีให้สู้กันอีก สู้ๆครับ สวัสดีประชาชนคนชอบดูฟุตบอลที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกับเบียร์ไกเซอร์นำวิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ก่อนรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางเรา ขอฝากช่องทางดีๆสำหรับสายเชียร์สายลุ้นที่ต้องการความสนุกตื่นเต้นเร้าใจในขณะรับชมฟุตบอลนะครับ จบครบทุกลีกปลอดภัยเชื่อถือได้สอบถามพวกเรามาได้ที่ ไลน์ แอด แอท บี อี อี อาร์ เค เอส นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ ทางเรามีชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่ครับ แล้วพบกันนะฮะ สี่คู่ตัวตึงประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมคัดจัดไปมีดังนี้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่หนึ่งครับ เอฟ ซี โอเรนเบิร์ก พบกับ ซี เอส เค เอ มอสโก สามทุ่มครึ่งครับ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สอง ไอ เอฟ เค มาเลียมฮาม พบกับ เอฟ ซี ฮาก้า สี่ทุ่ม วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สาม ไอ เอฟ เค นอร์โคปิง พบกับ ไอ เอฟ เค วานาโม เที่ยงคืนครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่ ดีนาโม บูคาเรสต์ พบกับโบโตซานิ ตีหนึ่งครึ่งครับ วันจันทร์ก็มันกันได้ครับ มาสู้มาลุยไปพร้อมๆกันครับ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่แรกครับ เริ่มที่ลีกรัสเซียกันนะฮะ ระหว่าง เอฟ ซี โอเรนเบิร์ก พบกับ ซี เอส เค เอ มอสโก ครับ เอฟ ซี โอเรนเบิร์ก กับ ซี เอส เค เอ มอสโก จะเป็นการลงสนามนัดแรกของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้ครับ เจ้าบ้านอุ่นเครื่อง สอง เกม ชนะไปได้ทั้ง สอง เกมครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่าง ซี เอส เค เอ มอสโก อุ่นเครื่อง สาม เกม เก็บชัยไปได้ทั้งหมด รวมทั้งลงเตะซุปเปอร์คัพกับคลาสโนดาแชมป์ลีกก็เฉือนชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ เจอกันในฤดูกาลที่แล้วครับ ซี เอส เค เอ ครับ ชนะไปได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนทั้งไปทั้งกลับนะครับ แถมเจอกันในฟุตบอลถ้วยก็ชนะไปได้อีกนะฮะ โจทย์เจ้าภาพครับ ตั้งมาให้ที่ ซี เอส เค เอ เหนือกว่าเจ้าถิ่น เอฟ ซี โอเรนเบิร์ก หนึ่งช่วงตัวครับ ใส่ปิ๊ง ขอไปกับผู้มาเยือนอย่าง ซี เอส เค เอ มอสโก เก็บ สาม แต้มแรกกับถิ่นตัวเองไปได้ตามเป้า ฟันธงไปกับ ซี เอส เค เอ มอสโก จัดไปครับ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สองฮะ ไอ เอฟ เค มาเลียมฮามพบกับ เอฟ ซี ฮาก้าครับ ในลีกฟุตบอลฟินแลนด์นะฮะ มาเลียมฮามลงสนามไป สิบห้า เกมมี สิบหก คะแนนอยู่อันดับที่ แปด ครับ ส่วน เอฟ ซี ฮาก้าลงไป สิบห้า เกม มี สิบห้า คะแนนอยู่อันดับที่ สิบ ฮะ Head to Head แบ่งกันชนะแบ่งกันแพ้ไปกันคนละสองครั้งครับ ผลเสมอกันอีกหนึ่งหน ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพจัดโจทย์มาที่เวทเสมอก็เหมาะสมกันดีครับ เจ้าบ้านครับมาเลียนฮาม สี่ นัดล่าสุด แพ้แค่นัดเดียวนะครับ ส่วนฮาก้าผู้มาเยือนครับ อาการแย่ฮะ สี่ นัดหลังเก็บชัยชนะได้แค่เพียงหนึ่งเกม ที่เหลือแพ้เรียบนะครับ เรื่องออกมาเป็นแบบนี้ครับ ขอไปกับเจ้าบ้านได้เปรียบเสียงเชียร์แถมผลงานก็ดีกว่านิดหน่อยนะฮะ จัดไปกับมาเล่มฮามครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สาม ย้ายมาที่ลีกสวีเดนกันบ้างนะครับ ระหว่างคู่ ไอ เอฟ เค นอร์โคปิงพบกับ ไอ เอฟ เค วานาโมนะครับ นอร์โคปิงครับ ลงสนามไปแล้ว สิบห้า เกมมี สิบห้า คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ สิบสอง ส่วนผู้มาเยือนอย่างวานาโมลงเล่นไปแล้ว สิบห้า เกมมีอยู่แค่ เจ็ด คะแนนน้อยเหลือเกินนะครับ อยู่ท้ายตารางอันดับบ๊วยฮะ Head to Head ห้า เกมพบกันล่าสุด นอร์โคปิงชนะไปได้ สาม ครั้ง วานาโมชนะได้ หนึ่ง ครั้ง และผลเสมอกันอีก หนึ่ง หนครับ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับ ลูกพี่เขาจัดโจทย์มาที่นอร์โคปิงดีกว่านิดหน่อยในช่องปอปาสองตัวครับ ที่เป็นแบบนั้นก็คงเป็นเพราะอันดับในลีกนั่นแหละฮะ เพราะนอร์โคปิงอาการก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับ ห้า เกมไม่ชนะใครเลยครับ ส่วนผู้มาเยือนฮะก็มีอยู่ เจ็ด คะแนนครับ อาการก็ฟ้องอยู่แล้วครับว่าแย่ขนาดไหนฮะ ออกนอกบ้านนี่หนักเลยครับสำหรับวานาโมเก็บได้แค่หนึ่งคะแนนครับ ยังไม่ชนะเลยครับที่ลงเล่นนอกบ้าน แบบนี้ครับอาการแย่ทั้งคู่ครับ แล้วต้องเลือกก็ขอเลือกไปกับนอร์โคปิงเจ้าบ้านดีกว่าครับ เพราะว่าฟอร์มในบ้านของนอร์โคปิงยังพอไปวัดไปวาได้นะครับ อยู่กับเจ้าบ้านนอร์โคปิงจัดไปครับคู่นี้ ปิดท้ายวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่ครับ ลีกเมืองผีดิบโรมาเนียนะครับ ระหว่างดินาโมบูคาเรสต์พบกับโบโตซานินะครับ ดินาโมบูคาเรสต์ครับ เล่นเกมแรกไปแล้วครับ ทำได้แค่เสมอครับ เช่นเดียวกันกับโบโตซานิครับ ก็จบเสมอเช่นเดียวกันเหมือนกันฮะ Head to Head ครับ ดินาโมบูคาเรสต์ชนะไปได้สองครั้งครับ โบโตซานิชนะได้หนึ่งครั้งและผลเสมอกันอีกสองหนนะครับ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับ ทำได้แค่เสมอกันมาทั้งคู่ในนัดแรกที่ลงสนามนะฮะ แต่ที่แตกต่างออกไปของเกมนี้คือ ความได้เปรียบของดินาโมบูคาเรสต์เกมนี้ได้ลงเล่นในรังตัวเองนะครับ โจทย์จัดชัดเจนไปที่ดินาโมบูคาเรสต์เหนือกว่าอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง ครับ โอ้โห ออกมาแบบนี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ฮะ แนะนำให้สายสูงต้องทำงานแล้วครับ ด้วยความสูงที่จะต้องปีนกันคือ สองทับสองจุดห้า หน้าปีนขึ้นไปไหวครับ อยู่ไปกับสายสูงจัดไปครับ คู่นี้สูงหน้าปีนครับ ทบทวนสี่คู่เด็ดทางเราให้ไปกับใครยังไงทางไหนกันบ้างนะครับ คู่ที่หนึ่งไปกับผู้มาเยือนอย่าง ซี เอส เค เอ มอสโกเก็บสามแต้มแรกกลับออกไปได้ในช่องหนึ่งช่วงตัวใส่ปิ๊งจัดไปครับ คู่ที่สอง ไอ เอฟ เค มาเลียนพามดีกว่านิดหน่อยที่ช่องเสมออยู่กับเจ้าถิ่นไปฮะ คู่ที่สาม นอร์โคปิ้งเจอบวยน่าจะผ่านได้ไม่ยากครับในโจทย์ปปาสองตัวนอร์โคปิ้งใส่ปิ๊งครับ คู่ที่สี่ ดินาโมบูคาเรสต์ พบกับโบโตซานิจัดสายสูงทำงานในความสูงชิวๆที่ สองทับสองจุดห้า หน้าปีนได้ไม่ยากครับ จบกันไปกับวิเคราะห์ฟุตบอลสี่ตัวน่าดูประจำวันนี้ที่เราจัดให้ไปนะครับ ชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนครับ เราวิเคราะห์ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นฮะ ก่อนจากกันครับ ขอฝากช่องทางการลุ้นที่ปลอดภัยฉับไวรวดเร็วและใจดีมีที่ปรึกษาให้อย่างชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอย คอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับ ทางเข้าชมรมก็ไม่ยากครับ แค่แอดมาหาเราที่ แอท บี อี อี อาร์ เค เอส แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ สั่นกระดิ่งปิ๊งปิ๊ง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานด้วยนะครับ ขอขอบคุณมาณที่นี้ครับ ขอให้สุขสมหวังกันทุกท่าน โชคดี แล้วพบกันใหม่ครับ